สวัสดีค่ะ มาพบกับตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาชมเจ้าตัว EVEREST Sport Special Edition ค่ะ ว่ามีชุดแต่งอะไรเพิ่มเติมมาจากสปอร์ตตัวเดิมๆของเราบ้าง และสวยแค่ไหนนะคะ ชิ้นแรกของเราเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวอักษร Everest ที่เป็นตัวอักษรอะคริลิกที่เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ มาชมในส่วนที่ 2 เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ 20 เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นสไตล์ใหม่ๆค่ะ ก็คือเป็นสไตล์ของล้อสปอร์ต Stormtrak ของเรานะคะ มาใส่เพิ่มเติมจะได้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ และในส่วนที่ 3 นะคะก็คือเจ้าตัว wrap สติกเกอร์สีดำที่สวยงามมาเลยจากโรงงานของเราเลยนะคะ ขึ้นมาถึงสปอยเลอร์หลังของเราค่ะ ใช่มาชมกันนะคะว่ามันสวยแค่ไหน เป็นยังไงบ้างคะกับเจ้าตัวสปอร์ตรุ่นใหม่คันนี้ว่าสวยขนาดไหนและตุ๊กตาจะมาบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆ ที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์จัดให้อยู่ที่เดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้ราคาของเขาอะเจ้าจะอยู่ที่ 1,619,000 บาทค่ะ แต่เรามีแคมเปญพิเศษนะคะ ว่ามีส่วนลดถึง 100,000 บาท หรือเป็นดอกเบี้ย 0% 60 เดือน ให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะ ถ้าสนใจติดต่อกับตุ๊กตาได้นะคะ เบอร์โทร 098-813-2749 ค่ะ แล้วมาเจอกันที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์นะคะ บ๊ายบาย สปอร์ตอะไรนะ